วันนี้พามาดูของเข้าใหม่หน่อย ก็รอบดึกนะครับ ก็ใครที่กำลังหาอะไหล่ซิ่ง มีมาเพิ่มเติมนิดหน่อยอ่ะมาดูกันครับ นี่มาดูเลยก็ ตรงนี้มีเริ่มต้นที่ตรงนี้ อันนี้ของเข้าใหม่ของรถวันนี้นะ มีรถหนึ่งก็มี โช้ค Öhlins ตัว 10A นะครับ งานเนี้ยบๆเลยของ PCX X-Max นะ ใส่ได้นะตระกูลพวกโช้คคู่ต่างๆ งานเนี้ยบมากนะ มีสติกเกอร์มีอะไรนะครับ ขาจับนี่เนี้ยบๆเลยสีสวยด้วย นะครับ อันนี้เป็นของรถออโต้นะ ก็ประมาณพวกตระกูล PCX อ่ะขนาด 310 นะ แล้วก็อันนี้มันเป็นโช้คของ โชเบะครับ นี่ก็คือว่าเจสซี่ก๊อป รถใหม่นี่สีสวยมากเลยนะ นี่สีสวยงานเนี้ยบนะครับ นี่ตัวปรับเกลียวอะไร มีสองสีเข้ามาไอตัวนี้จะเป็นโลโก้เจสซี่ด้วย แล้วก็มีจานเจาะครับ 110i นี่ มีลายนี้สวยนะไอตัวนี้เป็นงานที่ผม เนี่ย เป็นงานอย่างดีนะ นี่เงาเงาฉ่ำๆอย่างนี้เลย นี่มีเลเซอร์ตรงนี้นะครับ สังเกตดูไม่ใช่งานจีนนะครับ เป็นงานไทย นี่นะ เงาเงาฉ่ำๆนะครับ นี่มันจะมีโลโก้ตรงนี้นะ เป็นงานไทยนะครับ ไม่ใช่งานจีนนะ ถ้าเป็นงานนี่สังเกตด้านข้างนะครับ นี่ งานไทยจะเป็นประมาณนี้นะ เนื้อจะคมนะครับ นี่ตัวจับแล้วก็ไม่กินมือนะครับ นี่งานไทยจะไม่กินมืออย่างนี้นะ นี่ผมรูดๆจะไม่กินมือนะครับ ดูง่ายๆเนี่ยจะมีโลโก้อย่างนี้นะ นี่ครับ นี่ลายนี้ก็สวยนะครับ ราคาแพงหน่อยแต่คุณภาพดีนะครับ นี่แล้วก็มาที่ดุมกึ่งเงานะ ดุมกึ่งเงาเวฟ125แล้วก็พวกตระกูล 110i ครับ แล้วก็เป็นเวฟ 125S นะครับ แล้วก็ มาฝั่งนี้ก็เป็นปลอกแฮนด์เดโทน่า ปลอกแฮนด์เดโทน่าก็มี หลายสีเลยสีเหลือง สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน สีเทา สีดำ นะ แล้วก็มี ไอ้นี้เป็นก๊อกน้ำมันของโซนิกนะครับ มีปัญหาเรื่องน้ำมันทงน้ำมันท่วมอะไรนู่นนี่นั่นก็แปลงใส่ก๊อกซันว่าตัวนี้เลยคือจบปัญหาเรื่องการเดินของน้ำมันนี่อันนี้ของเด็ด อานี่เป็นของ LS นะครับ LS ตรงรุ่นเลย LS ตรงรุ่นเลย ส่วน d นี่ก็ใช้กับ Sonic นะ d Sonic ใช้ด้วยกัน นะครับอันนี้เป็นขาปั๊มของ 125 แล้วก็ 110i ขาปั๊ม 8.1 นะครับ แล้วก็นี่คือเป็นเฟืองราวลิ้นของ 110i เป็นเฟืองปรับองศานะครับ 110i กับ 125 นะครับ อันนี้เป็นกรอบป้ายสแตนเลสแบบพับ นะป้ายสแตนเลสแบบพับนี่ซื้อไปพับเองได้เลยนะครับ แล้วก็มีฝาปิด arm ของพอซ่าพอซ่าไหมตัวนี้ครับ นี่ปิดล้อหลังนะ ปิด swing arm นะครับของพอซ่าแล้วก็อันนี้เป็นกันส่ายของพอซ่าเป็นงานสแตนเลสนะครับ นี่กันส่ายล้อหลังนะ ใครมีปัญหาล้อหลังพอซ่าที่แบบโยกโยกสั่นๆน่ะ แล้วก็ขี่แล้วส่ายๆนี่ตัวนี้จบปัญหาเลยครับ แล้วก็อันนี้คือน็อตตั้งหางปลาเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นน็อตตั้งหางปลาสแตนเลสแล้วก็ มีไอ้ตัวนี้นะอันนี้เป็นขาชิวครับ ขาชิวของ X Max ตัวใหม่นะครับนี่เป็น X Max ตัวใหม่นะจะบางๆหน้าตาบางๆนี้ส่วนตัวเก่าจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ตัวนี้นิยมมากนะเขาเรียกว่าเป็นตัวเก่าแล้วใส่ CNC ขาเต็มนะที่ดูเต็มๆคือตัวนี้เลย นะครับแล้วก็มาฝั่งนี้เป็น ชุดชามของ PCX 160 นะครับตรงรุ่นตรงนี้เนี่ยโอ้โหผมใส่ไปหลายคันแรกหลายคันครับตัวนี้ความเร็วถือว่ามีบวกแน่นอนเลยอันนี้เป็นของ150ครับซื้อไปใส่ได้เลยนะครับ นี่ราคา1,000 กว่าบาทนะแล้วก็อันนี้เป็น สายระบายนะครับใส่ของ X Max Yamaha Nuvo Mio Fino Grand Filano ใส่ได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่สั่งมาก็เป็นของ X Max เพราะว่าไอ้หัวที่เป็นสแตนเลสนะอย่างดีเลยครับเป็นสายถักตรงรุ่นของโมลาดนะใส่ได้เลยครับแล้วก็อันนี้เป็นปั๊ม 110i นะขา 110i ขา 125 นะครับนี่นะ แล้วก็มีไอ้นี้เป็น 81 ปั๊มเดิมเวฟ 125 นะครับสีน้ำเงินแล้วก็เป็นเทาแดงนะฮะงานมาใหม่ตอนเนี้ยงานสีเทากำลังมาแรงมาก โอเคของประมาณนี้ครับก็ยังมีอีกประมาณ2ชุดที่ยังไม่ได้เปิดลังเลยก็ใครสนใจอะไรที่ไหนก็ทักมาได้แล้วกันนะครับราคาช่างราคาออนไลน์และหน้าร้านตอนนี้ก็ขายราคาออนไลน์เกือบทั้งหมดเลยก็ในร้านยังมีสินค้าอีกมากมายนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายแบบเลยนะครับมีรถแต่ง เกือบจะทุกรุ่นเลยนะครับใครสนใจอะไรที่ไหนก็ทักทายกันมาได้แล้วกัน ก็ตอนนี้ผมเปิดส่งออนไลน์แบบเต็มที่เลยนะครับใครอยากจะได้ของแบบรวดเร็วฉับไวเนี่ยผมก็จะส่งเป็นวันต่อวันเลย โอเคขอบคุณมากครับช่างแฟลตยะลาเดี๋ยวพามาดูรอบหน้าอีกตามนี้เลยสวัสดีครับ